ในโอกาสวันเด็กทุกปี นายกรัฐมนตรีจะมีหน้าที่มอบคำขวัญ เพื่อเป็นผมได้มอบให้แก่เด็กและเยาวชน ไทยทุกคนในปีนี้คือ รัก โดยมีความหมายให้เด็กๆทุกคน ได้ตระหนักว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ทั้งสัง ที่เราจะต้องเผชิญร่วมกัน ในฐานะพลเมืองโลกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเรื่อง หรือปัญหาขัดแย้ง อันเกิดจากความไม่เข้าใจกัน ใน
โรงเรียนบ้านหนองหล่มนะคะ
นะคะ และอยู่ในช่วงของการเลือกตั้ง การเลือกตั้งก็จะมีผู้ปกครองของเราหลายท่าน สมัครรับเลือกตั้งก็ไม่สะดวกที่จะปรากฏตัวบนเวทีนะคะ วันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลโนนหมากเค็งและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงนะคะ ที่ดูแลลูกหลานโรงเรียนบ้านหนองหล่มเป็นอย่างดี ขอแจ้งให้ผู้ปกครองทราบนะคะว่าโรงเรียนเราได้งบประมาณทั้งสองอบต.ในส่วนของเงินอุดหนุนโรงเรียนแล้วปีนี้ปีที่แล้วท่านรองมาปีนี้ท่านปลัดมาเอง โรงเรียนบ้านหนองหล่มก็อยากจะให้ท่านปลัดได้พบปะกับผู้ปกครองแบบไม่เป็นทางการแล้วก็ถือเชิญท่านปลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้ปกครองเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านนะครับขออนุญาตแนะนำตัวผมอมรศรีสวัสดิ์นะครับเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนมะเค็งนะครับวันนี้รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่ส่งเสริมพัฒนาที่สำคัญวันหนึ่งนะครับวันนี้ที่จะเปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับได้แสดงความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับซึ่ง พื้นที่โรงเรียนบ้านหนองหล่มฝั่งทั้งนี้นะครับก็ถือว่าส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของตั้งแต่เด็กนะครับจนถึงผู้สูงอายุนะครับกิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับมาหนุนเสริมนะครับ อบต.โนนมะเค็งนะครับก็จะต้องนำงบประมาณนะครับมา
ไม่แสดงว่าเมื่อวานเด็กมาไม่ครบ